สวัสดีครับ วันนี้เอารถมารวมกันโชว์ให้ดูเลยนะครับ เพราะว่ารถพวกนี้เป็นรถที่เตรียมส่งออกแล้วนะครับ จัดเต็มให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ เซตนี้ปล่อยวันนี้ปล่อยไป 5 คันนะครับ เดี๋ยวเตรียมส่งเลยนะครับ คันพวกนี้นะครับ คันสีขาวขึ้นสไลด์ไปแล้วด้วยนะครับ มาเริ่มที่คันแรกเลยนะครับ คันแรกเป็นตัวจัดแคมเปญพิเศษนะครับ เป็นรุ่น Open Cab นะครับ Open Cab คันนี้นะครับ แต่งกระจังหน้า FORD นะครับ นิดหน่อยครับ ไม่ต้องเยอะครับคันนี้เดี๋ยวเหลือล้อนะครับล้อยังใส่ไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวใส่ล้อให้เสร็จแล้ว เดี๋ยวจัดการส่งมอบเลยนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 799,000 บาทนะครับ จัดโปรโมชั่นพิเศษส่วนลด 100,000 บาทนะครับ หรือจะเป็นดอกเบี้ย 0% ก็ได้ครับ หรือจัดฟรีดาวน์ก็ได้นะครับ ท่านใดที่เครดิตดีฟรีดาวน์ได้แน่นอนครับ ตัวนี้เป็นรถวัยรุ่นสร้างตัวด้วยนะครับ เพราะว่าเรารถนิสัยใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Open Cab นะครับช่วงท้ายเขาก็จะสามารถบรรทุกได้เยอะเลย ตัวนี้แรงม้าที่ 170 แรงม้านะครับ เป็นตัว 6 สปีดเกียร์อัตโนมัตินะครับ จัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเกียร์ ธรรมดาก็มีนะครับ ส่วนลด 100,000 บาทขึ้นไปเลยนะครับ กับเจ้าตัว XLS Open Cab นะครับ ทักเข้ามาได้เลยครับ พวกรุ่น Open Cab นั้นผมจัดโปรนะครับลด 100,000 บาททุกคันเลยนะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ ที่เป็น Open Cab นะครับ ไม่ว่าจะเป็น XL ยัน XL Plus ถึง XLS นะครับ Open Cab หมดนะครับ จัดให้เลยนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ ก็เป็นเกียร์ธรรมดาลด 100,000 เลยนะครับ ในส่วนของเกียร์ออโต้ก็มีนะครับ ตัวนี้แต่งเบาๆครับ ชุดข้างเป็นชุด ซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะครับ แล้วก็เป็นตัวแบบปักหมุดด้วยนะครับ ปักหมุดแบบนี้เป็นตัวติดกาวนะครับ ไม่ได้เจาะตัวรถนะครับ ปักหมุดแบบกาวแบบอย่างดีใส่ให้เลยนะครับ ตัวนี้เดิมจากโรงงานนะครับ ไฟตัดหมอกเป็นรูปทรง C-clamp มาเลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลย ไฟเขาจะเป็นรูปทรง C-clamp ด้วยนะครับ ด้านบนนะครับ เพราะว่าเป็นตัว Next Gen นะครับ เป็นระบบอัตโนมัติด้วยนะครับ ติดได้ตอนกลางวันชัดๆหล่อๆเลย ด้านบนก็จะเป็นสกู๊ปแบบ Raptor นะครับน้องๆเลยนะครับ ตัวนี้ติดกาวให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยๆเลยนะครับ สกู๊ปแบบนี้ ฟิล์ม 60 นะครับ รอบคันเลย ติดฟรีให้เลยครับ พร้อมประกันภัยชั้น 1 ฟรีด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูคันต่อไปเลยนะครับ คันสีส้มคันต่อไปนี้เป็นเจ้าตัว Wildtrak รุ่น 4x4 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปแล้วนะครับ สีส้มนี้เพิ่มอีก 10,000 บาทนะครับ ตัวนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษส่วนลด 120,000 บาทนะครับอันนี้คุณลูกค้าได้ของขวัญปีใหม่ไปเลยนะครับคันนี้จัดให้เลยนะครับลดไป150,000เลยนะครับสำหรับท่านแรก ๆที่ทักเข้ามาในช่วงปีใหม่นะครับพอดีผมอารมณ์ดีครับผมเลยจัดลดไปเลย150,000 <laughs> ของขวัญปีใหม่นะครับท่านใดสนใจนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ 10 speed นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ แรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรเลยนะครับ ตัวสัญลักษณ์ signature ของ Wildtrak นั้นกระจังหน้าจะเป็นสีกาไฟแบบนี้เลยนะครับ พร้อมไฟตัดหมอก LED ด้านล่างนะครับ แล้วก็ไฟตัวท็อปเลยนะครับ เป็นไฟ Performance Full LED นะครับ ไฟอันนี้ก็เบิกก็ 50,000 แล้วครับ ไฟอย่างนี้ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ด้านใน 2 ลูกนะครับ อยู่ข้างในเลยสวยๆเลยนะครับ พร้อมเรดาร์ตรงกลางนะครับ ระบบ lane keeping ระบบ ป้องกันการต่างๆ การชนต่างๆนะครับ มีหมดเลยรักษาระยะห่างด้วยนะครับ limit อะไรมีหมดเลยนะครับ ตัวนี้จัดโปรโมชั่นครับคุณลูกค้าแต่งเพิ่ม เพราะว่างบเหลือนะครับลดให้เยอะเลยคุณลูกค้าแต่งเพิ่มเป็น roller ด้านท้ายนะครับ roller ด้านท้าย roller ด้านท้ายนี้ติดตั้งเพิ่มอีก 40,000 บาทนะครับ ผมจัดให้เลยนะครับ สวยๆเลยครับ ติดตั้งเพิ่มนะครับ เป็นตัวที่ต้องติดตั้งเพิ่มเพราะว่ามันจะมีตัวที่ว่าไม่ใช่มาจากโรงงานนะครับ ไม่มีก็จะต้องติดตั้งเพิ่มครับ ตัวนี้สวยๆเลยครับ เหมือนที่รีวิวไปนะครับ ผมชอบแต่ง roller ให้นะครับ สายใช้งานนะครับ ทักเข้ามาได้เลย อันนี้เป็นเฮียเกียวนะครับเฮียเกียวเขาจะเอาไปลากรถบ้านนะครับ แล้วก็พวกเรือนะครับ สายแคมปิ้งของเขาเลยนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปติดตั้งชุดลากจูงอีกนะครับ ชุดลากจูงแบบอย่างดีเลยนะครับ พร้อม pin ที่ว่ารองรับการใช้งานแบบหลาย ๆ ระบบเลยนะครับ เจ้าตัวนี้ไฟท้ายก็มีเรดาร์ด้วยนะครับ แล้วก็ที่กระจกมองข้างเขาก็มีเรดาร์ด้านข้างด้วยนะครับล้อขนาด 18 เดิมจากโรงงานนะครับ ตัวนี้สายใช้งานนะครับไม่เปลี่ยนนะครับจะเดี๋ยวไปอัพโช้คเพิ่มด้วยนะครับ ตัวนี้รีบเอามารีวิวก่อนนะครับ เพราะว่าทีเด็ดเลยครับ สีส้มหายากเพิ่ม 10,000 บาทนะครับ ได้สีพิเศษเลย ที่เรารู้นะครับเจ้าตัว Wildtrak ของเรานั้นสเปค นั้นให้มาเหลือๆแล้วนะครับ รุ่นต่อไปก็เป็น Stormtrak แล้วนะครับ ตัวนี้เรียบร้อยครับ ติดตั้ง Hamer รอส่งเลยนะครับ เราพร้อมรับได้เลย คันต่อไปครับคันต่อไปเป็นสีบรอนซ์นะครับหรือสีอลูมิเนียม metallic เองนะครับ สีอลูมิเนียม metallic เนี้ย เป็นตัว4x4เหมือนกันเลย แล้วก็ติดตั้ง roller เหมือนกันเลยนะครับ เป็นพี่น้องกันเป็นแฝดกันเลยนะครับ ต่างกันแค่คนละสีอย่างเดียวนะครับ จัดไปเลยครับคุณลูกค้าตัวนี้ก็ลด150,000เหมือนกันครับ เป็นของขวัญให้คุณลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ผมมีโปรโมชั่นพิเศษให้แน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็เซ็นเซอร์รอบคันเหมือนกันครับ มีกล้อง 360 จัดงามๆดูสวยๆเลยครับ จอ touch screen ขนาดใหญ่ด้วยนะครับ ภายในนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้าด้วยนะครับ ตัวนี้ เป็นตัว4x4ด้วยนะครับ รถ150,000ก็เหมือนคุณลูกค้าได้รถในราคา4x4ในราคา4x2อ่ะนะครับ คุ้มๆเลย สีบรอนซ์นี้ก็สวยครับ ไฟตัดหมอกด้านล่างเป็นไฟอัจฉริยะเปิดปิดอัตโนมัติด้วยนะครับ เหมือนกับเจ้าตัวสีส้มที่รีวิวไปแล้วนะครับ ไฟหน้าก็เป็นไฟ LED Performance นะครับ ตัวนี้ทีเด็ดตัวท็อปของเจ้าตัว Ford Next Gen ทุกรุ่นเลยนะครับ รุ่นไฟอย่างนี้จะอยู่ในรุ่น 4x4 ตัว High ขึ้นไปแล้วนะครับ ให้ดูสวยๆเลยนะครับ มีหลายคันครับ ขออนุญาตรีวิวแบบ คร่าวๆนะครับ พร้อมราคานะครับ ราคาอยู่ที่ 1,329,000 บาทนะครับ เป็นราคาใหม่นะครับ คุณลูกค้า หมดแล้วนะครับ ราคาเก่าของผมโปรไม่มีแล้วนะครับ เพราะว่ารถออกหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นราคาใหม่แล้ว แต่ส่วนลดยังมีอยู่นะครับ สนใจรุ่นไหนทักเข้ามาได้เลย เอาละครับไปที่คันต่อไปนะครับ เป็น Everest Titanium 4x4 ตัวท็อปพี่ใหญ่ของเรานะครับ ตัวนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับ เป็นดอกเบี้ยขั้นต่ำนะครับที่ 48 งวดนะครับ แถมชุดแต่งรอบคันไปเลยครับ ชุดแต่งกระจังหน้า Victor นะครับ แล้วก็ชุดล่างข้างหน้ากันชนเป็น Victor ทั้งชุดเลยนะครับ พร้อมล้อขนาด 20 นะครับ ที่ทางร้านเราจัดโปรให้เลยนะครับ เอเวอเรสต์นะครับ ตัวนี้ติดอะคริลิกให้ด้วยนะครับ กระจังหน้าของ Victor เขาจะมีไฟสิวแล้วก็โลโก้ Victor สวยๆเลยนะครับ ไฟหน้าเขาก็จะมาพร้อมกับกระจังหน้าด้วยนะครับ ที่ว่าเป็นไฟ LED นะครับ เมื่อเปิดก็จะติดขึ้นมาเลยนะครับ ของเจ้าตัว Victor นี้นะครับ กล้องด้านหน้าพร้อมที่ฉีดน้ำด้วยนะครับ เป็นเรดาร์ทั้งหมดเลยนะครับ เซ็นเซอร์รอบคันแน่นอนครับ ตัวท็อปแบบนี้มีกล้องวิว 360 นะครับ ระบบป้องกันการชนจากด้านหน้า แล้วก็มีระบบรักษาให้อยู่ในช่องทางด้วยนะครับ ในคลาส สูงๆแบบนี้นะครับ Wildtrak ก็มีนะครับ ระบบ ESP กระจายแรงเบรกระบบ ABS ทุกอย่างนะครับเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าเลยนะครับ เราอยู่ที่ Ford สาขาเจริญนครนะครับ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ล้อก็จะล้นนิดนึงนะครับ สวยๆแบบนี้เลย ข้างบนมีหลังคา moonroof ด้วยนะครับ กับเจ้าตัว Everest นะครับ ส่องไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปรอบๆคันก่อนเลยนะครับ รอบๆคันตรงนี้ด้านข้างนะครับ เป็นล้อแวมไพร์ยางซูแม็กนะครับ ขนาด 20 นะครับ คล้ายๆเขากวางเลยนะครับ ตัวนี้ยอดนิยมเลยนะครับ แล้วก็คิ้วซุ้มล้อของ Victor ก็จะเป็นแบบเงานะครับ หรือจะเป็นแบบใหญ่ก็ได้ครับ แต่แบบนี้ก็สวยครับ ครีบระบายความร้อนนะครับ ตัดสีอลูมิเนียมนะครับ เพราะว่าเป็นตัวไทเทเนียมนะครับ หรือจะเรียกเป็นสีไทเทเนียมก็ได้นะครับ สัญลักษณ์ bi-turbo ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นเทอร์โบคู่นะครับแล้วก็สัญลักษณ์ไทเทเนียมนะครับสวยๆ ด้านล่างครับไม่ได้ล้างเลยครับ ตัวนี้ลุยมาเลยครับ สวยๆเลยครับ บันไดขึ้นนะครับ ตัวยึดติดกับตัวถังเลย ข้างบนคานหลังคาเขาก็จะเป็นสีอลูมิเนียมนะครับ พร้อมตัดขอบอลูมิเนียมที่หน้าต่าง แล้วก็ที่จับเปิดประตูนะครับ แล้วก็มีตรงส่วนของอลูมิเนียมก็จะมีตรงไฟด้านข้าง กระจกมองข้างด้วยนะครับ พร้อมกล้องเรดาร์ด้านล่างนะครับ ครบๆเลย ราคาอยู่ที่ 1,897,000 บาทนะครับ ตัวนี้อีก 3,000 ก็1.9 ล้านแล้วครับ ราคาใหม่ของเราแรงแน่ๆครับ แรงแน่นอนนะครับ แรงนะครับ แต่ว่าสเปคภายในเขาสุดยอดนะครับ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะครับ เปิดปิดฝากระโปรงประตูหลังก็เป็นไฟฟ้าครับ พร้อมระบบ kick down นะครับ หรูๆเลยครับ ราคานี้นะครับ ทักเข้ามาได้เลยครับส่วนลดพิเศษแน่นอนครับ ตอนนี้จัดโปรนะครับ โทรเข้ามานะครับ หรือ add ไลน์เข้ามาก็ได้ครับ สแกน QR code ที่ผมแปะไว้ให้ หรือเบอร์โทรศัพท์ที่ผมให้ได้เลยครับ ผมตอบเองแน่นอนครับ ด้านหลังก็จะเป็นชุดแต่ง Victor นะครับ พร้อมท่อหลอกนะครับคล้ายๆเลข 8 เลยนะครับ ตัวนี้มีไฟตัดหมอกด้านท้ายให้ด้วยนะครับ สามารถเปิดปิดได้นะครับ สีแดงข้างล่างนะครับ พร้อมระบบ kick down ที่ประตูนะครับ สามารถเปิดปิดโดยการเตะได้ด้วยนะครับ ที่เด็ดถึงจะลืมนะครับ Victor ก็จะมีสปอยเลอร์ให้ด้วยนะครับ สปอยเลอร์ของเจ้าตัวรุ่น Everest อย่างนี้เลยนะครับ ถือว่าเป็น signature แล้วครับของทีเด็ด ของเจ้าตัว Everest เพราะว่าลูกค้าหลายท่านชอบชุด Victor เข้ามาเลยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดติดตามช่องของผมไว้หน่อยนะครับ Maxford เจริญนครนะครับ วันนี้เอารถมาโชว์เลยครับ 4 คันนะครับ ไปแล้ว 1 คันนะครับ ไปส่งขึ้นสไลด์ไปแล้วนะครับ เหลือ 4 คันนี้เดี๋ยวรอส่งในวันถัดไปนะครับ เพราะว่า
Fininho, tô de
คันนั้นไปส่งที่นครศรีธรรมราชครับ อาจจะได้ขึ้นสไลด์ไปนะครับ
Senta vai novinha,
เอาละครับ เดี๋ยวพามาดูโดยรวมนะครับ
senta vai novinha,
มุมกว้างๆสวยๆเลย
Com a pepequinha, tô de
ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ Maxford เจริญนคร จัดโปรเด็ดๆให้เลยครับ ผู้การปวดหัวแน่นอนครับ เซลล์ขายอย่างนี้
Senta vai novinha, senta vai novinha,
จัดให้เลย
Com a pepequinha.